บรรยากาศตอนบ่าย 3 ทุกคนค่ะ ดูสิคะ อึมครึมค่ะ แล้วก็ลมเย็นเย็นทุกคน นี่ค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะที่จูนซื้อมาจากตลาดนัดเมื่อวานค่ะทุกคนค่ะ นี่จูนตั้งใจเลือกเอาลูกเล็กๆนะคะ มันมีลูกใหญ่ๆด้วย นี่ สุดๆทุกคน สวยๆ ได้มาแค่นี้ 11 ยูโร ถือว่าถูกอยู่นะคะ แต่ผักชีนี่กำละ 1.5 ยูโรค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาเจอกันคลิปแรกค่ะทุกคน คลิปแรกที่เบนิดอร์มเนาะ มาได้ 3 วันแล้วค่ะ จูนตำขนมจีนค่ะทุกคนค่ะ อยากกินแต่ว่าเส้นมันหักแล้วต้องไม่เป็นไรค่ะ ผักนี่แหละค่ะที่จูนซื้อมาเนาะทุกคน ผักนี่สวยสวยค่ะ ซื้อไปเยอะจะไปให้เพื่อนด้วยค่ะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงทุกคนค่ะ อากาศแบบอึมครึมสุดๆค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ The time now 3 p.m. I'm going to have spicy rice vermicelli noodles. Come to me, come, come. Rice vermicelli noodle salad. <laughs> มาทุกคน มันทิ้งบ่ได้ค่ะ ขนมจีน อันนี้ ชิควีดค่ะ คนไทยจะเรียกว่า ผักลืมผัว มันมากับไอ้นี่ค่ะ มันมากับผักชี เขาเก็บผักชี เขาใช้วิธีเกี่ยวเนาะ มันก็มาด้วยกันค่ะ เป็นวัชพืชที่กินได้ เขากินเป็นสลัด โอ้ย เสียงอย่าง มาทุกคนค่ะ มันทิ้งบ่ลงพี่น้อง ขนมจีน ครั้งแรกที่จูนกินสดค่ะ รสชาติมันก็ออกผักป่านั่นแหละ หืนๆ กินมันเหม็นๆ จั่งใดบ่รู้ แต่กินได้ค่ะ กินบัตตาเวีย ไอ้นี่หมู หมูย่างนิดนึงค่ะ สามีจูนไปทำงาน ขับรถไปนู่น บาเลนเซียนู่น ปูปลาร้า เมื่อวานฝนตก อากาศไม่ดีเลย ก่อสร้าง จูนกินเสร็จจูนจะออกไปซุปเปอร์ค่ะ จะเดินไปในเมือง กะว่าคืนนี้จะกินข้าวที่บ้าน เพราะกินนอกบ้านทุกคืนแล้ว ผักชีลาวสวยๆ มันอ่อน มันสด มันหวาน ไม่แน่พรุ่งนี้ อาจจะกินขนมจีน โอ๊ย จะกินดีไหม วันนี้กินนี่แล้วอ่ะ มันอ่อนทุกคน มันเลยอร่อย เคี้ยวไปเรื่อยๆ มันจะออกหวานๆ ค่ะ โรเมนเลสตัสก็มีค่ะ เผ็ดแท้บัดที่นี่ ใส่พริก 20 เม็ด ทั้งแห้งทั้งสด จูนไม่ได้ชอบนะคะ กินสด แต่จูนอยากลอง เห็นมันมีประโยชน์จูนก็ลองค่ะ แต่รสชาติไม่ถูกปากจูนเท่าไหร่ เอาใส่แกงอ่อม <laughs> คงจะดี ประโยชน์มันมี ฟันจูนเขียวแล้ว ลมมันแรง ถ้าไม่มีลมอะใช้ได้อยู่ ถึงมันจะครึ้มก็เหอะ อ่อนๆ ถูกใจมาก ตำนี่ก็แซ่บ <laughs> นัวปลาแดก จูนใส่แค่น้ำปลาร้า ถ้าตำส้มตำปลาร้านัวแล้วจูนจะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ เมื่อวานจูนไปซื้อผัก จูนตั้งใจจะไปซื้อ คืออยากได้ค่ะ อยากได้ผักชีลาว อยากได้ใบโหระพาสีม่วง ไม่มี ว่าที่ปามโปน่าไม่มีโหระพาม่วง อยากได้มะเขือม่วงลูกเล็กๆ ไม่มี ต้องเข้าหน้าร้อนค่ะ มันถึงจะมี มันติดมานิดหน่อย ติดมากับผักไง มีประโยชน์ก็กินไปพี่น้อง รสชาติมันเหมือนสไตล์ผักแว่นหน่อย แต่ไม่หอมเหมือนผักแว่น ผักแว่นมันจะหอม แล้วมันจะฉ่ำน้ำ ไอ้นี่ก็ฉ่ำน้ำค่ะ ฉ่ำน้ำแต่ไม่หอม อร่อย ที่มันหิวข้าวบุนี่ กินตอนอยากกิน <coughs> มันก็กินอร่อย <coughs> กินผักชีแล้วติดฟันดีดี ยิ้มออกมาเขียวเลย ขอโทษเสียงด้วยทุกคน ถูกใจผักชีลาวมาก กินหมดเลย พอมันสดๆ อ่อนๆ อย่างเงี้ย ก็อยากกินสดมากกว่ากินสุกค่ะ เพราะรสชาติมันอร่อย โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้จูนขอทักทายเท่านี้นะคะ เป็นคลิปแรกที่จูนทักทายที่เบนิดอร์มค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ